สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับอาร์มในรายการขุนเดชจัดให้รถแบบไหน STYLE YOU วันนี้ก็มาอยู่กับอาร์มที่ขุนเดชยนตรการสาขาลำมะกกนะครับวันนี้อาร์มก็ได้เตรียมรถมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับว่าแต่จะเป็นสไตล์ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ วันนี้มาพบกับ Toyota Vios เกรดตัว E นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ครับ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับแล้วก็กระจังหน้าแบบโครเมียมครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างนะครับแล้วก็มีคิ้วกันกระแทกด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับที่จับแบบโครเมียมครับ และนี่ก็จะเป็นด้านหลัง Vios ของเรานะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สองจุดนะครับ และนี่ก็จะเป็นภายใน Vios ของเรานะครับภายใน Vios ของเราจะเป็นโทนสีดำนะครับเบาะของเราเป็นเบาะผ้าสีดำพวงมาลัยของเราเป็นแบบ power นะครับแล้วก็คอนโซลกลางของเราจะมีเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะครับมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีช่องใส่แผ่น ซี ดี และ ดี วี ดี แล้วก็มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะครับ แอร์ของเราจะเป็นระบบ manual นะครับแล้วก็เกียร์ของเราจะเป็นระบบออโต้นะครับและนี่ก็จะเป็นภายในห้องผู้โดยสารของ Vios คันนี้นะครับ สำหรับ Vios คันนี้ของเรานะครับราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน นะครับแล้วก็ส่งเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเลยนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนแล้วฟรีประกันภัยประเภทสองบวกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถพิมพ์คำว่าสนใจได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามารับชมรถด้วยตัวเองนะครับก็สามารถเข้ามารับชมได้ที่ขุนเดชยนตรการทั้งห้าสาขาเลยนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับแต่เลิกครับ หรือลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทางช่องทางออนไลน์นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้อาร์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ